สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิป Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเหมือนเพื่อนร่วมเดินทางที่ช่วยบอกจุดสังเกต ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปรีเช็คกับตัวเองได้ตลอดทั้งวันนะคะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ประจำวันของคุณก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่หมายเลข สิบสอง กับ keyword A change in the wind สื่อถึงว่าลมกำลังจะเปลี่ยนทิศค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ คุณกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะกำลังจะพลิกโฉมความคิด ความเข้าใจ และก็การกระทำที่คุณปฏิบัติต่อตนเองค่ะ สถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญอยู่นี้นะคะ เป็นตัวช่วยกระตุ้นให้คุณตระหนักถึงสัจธรรมความเป็นธรรมชาติของชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่มีเกิดก็ต้องมีดับ และเราเป็นมนุษย์ต่างมีความรัก โลภ โกรธ หลงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เราจะทำยังไงให้สามารถอยู่ได้ด้วยการรู้จักให้และรับอย่างสมดุลค่ะ ในวันนี้นะคะไพ่จึงแนะนำว่าเพื่อนๆสามารถเริ่มได้ด้วยการสังเกตว่าเราตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนยังไง สังเกตความต้องการควบคุมสถานการณ์ค่ะ และสุดท้ายสังเกตอารมณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา และไม่ตัดสินค่ะ ในช่วงเย็นนะคะ เพื่อนๆสามารถกลับมาทบทวนตัวเองสั้นๆได้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างในวันนี้ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาในทาง ไลน์ แอด Inbox Facebook luminaryrealm หรือคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่ช่อง luminaryrealm ค่ะ แล้วพบกันนะคะ